ข้อสิบสามครับ <coughs> กำหนดให้ z หนึ่ง z สอง z สาม z สี่ เป็นรากของสมการ x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสามบวก สิบสอง x กำลังสองลบ แปด x บวก สามสิบสอง เท่ากับศูนย์ ถ้า z หนึ่ง และ z สอง เป็นจำนวนจินตภาพแท้ แล้ว z หนึ่ง ลบ z สอง กำลังสองบวก z สาม ลบ z สี่ ยกกำลังสองนั้นเท่ากับข้อใด ข้อหนึ่ง ลบสามสิบสาม ข้อสอง ลบสามสิบเจ็ด ข้อสาม ลบสี่สิบ และข้อสี่ ลบสี่สิบสี่ครับ อืม ข้อนี้ก็เรื่องของจำนวนจินตภาพเนาะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแก้สมการ ซึ่งก่อนอื่นเราต้องแก้สมการออกมาให้ได้ สมการ x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสามบวก สิบสอง x กำลังสองลบ แปด x บวก สามสิบสอง ถูกปะ วิธีการแก้สมการทำยังไง เราก็ จัดรูปถูกป่ะครับ อืม เพราะว่ามันเป็น คำตอบมันเป็นจำนวนจินตภาพถูกป่ะ ให้เราไปแทนตัวเลขอะไรก็ยาก หลังจากนั้นก็จัดรูปครับ กลายเป็น อันนี้คือการแยกพจน์เพื่อจับคู่ดึงตัวร่วมเนาะ ซึ่ง การแยกมันก็ยากอ่ะ มันมันอยู่ที่ว่าเราจะมองออกหรือเปล่า ซึ่งข้อนี้ถือว่ามองยากมากเลย เพราะว่าต้องเป็นการแบ่งพจน์ สิบสอง x กำลังสอง ให้อยู่ในรูปของ แปด x กำลังสอง กับ สี่ x กำลังสอง เพื่อดึงตัวร่วมได้ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่ายากระดับหนึ่งในการแยกตัวประกอบเลย หลังจากนั้นผมถ้าสมมติบอกอย่างนี้ปุ๊บ มันก็แยกไม่ยากแล้วถูกปะ โอเคเนาะ หลังจากนั้นก็ดึงตัวประกอบครับ จัดรูปให้อยู่ในรูปของผลต่างยกกำลังสองนะครับ ด้านซ้ายมันคือ x กำลังสองลบ สอง i ยกกำลังสองถูกปะ ส่วนด้านนี้มันคือ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งบวกเจ็ดถูกปะ มันก็คือ x ลบหนึ่งยกกำลังสอง ลบกับเจ็ด รูทเจ็ด i ยกกำลังสอง ถูกปะไม่ยากนะ โอเคนะครับอืม หลังจากนั้นพอแยกได้อย่างนี้แล้วเราก็ได้ค่าคำตอบของ x ออกมาแล้วถูกปะ โอเคนะครับได้สี่ตัวแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบค่า x ที่ได้ก็เป็น บวกลบ สอง ไอ กับหนึ่งบวกลบ รูท เจ็ด ไอ นั่นเอง โอเคนะ โอเคหลังจากนั้นครับเราไปดูค่า z ครับเพราะฉะนั้นได้ว่า z หนึ่งกับ z สองจะต้องเป็นตัวนี้ถูกปะ เพราะว่าเป็นจำนวนจินตภาพแท้เนาะอันนี้ก็เป็น z สามกับ z สี่เนาะ เพราะฉะนั้น z หนึ่งลบ z สองยกกำลังสองก็คือ อันนี้ยกกำลังสองถูกป่ะครับ บวกกับ z สามลบ z สี่ยกกำลังสอง อันนี้เป็น สอง ไอ บวก สอง ไอ ก็กลายเป็น สี่ ไอ ยกกำลังสองถูกป่ะครับ ด้านขวากลายเป็นหนึ่งลบหนึ่งหายไปเนาะ บวกรูท เจ็ด ไอ ลบด้วยลบรูท เจ็ด ไอ ก็กลายเป็นบวกรูท เจ็ด ไอ บวกกับรูท เจ็ด ไอ ก็คือสองรูท เจ็ด ไอ ยกกำลังสอง ก็คือลบสิบหกลบด้วยยี่สิบแปดถือว่าคำตอบเลยเป็นลบสี่สิบสี่นั่นเอง โอเคนะครับไม่ยากเนาะ แก้สมการธรรมดาหลังจากนั้นก็จะได้คำตอบมา สี่คำตอบก็ไปบวกเลขอันนั้นก็ติงต้อง อันนั้นก็ถือว่าง่ายมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ยากที่สุดก็คืออยู่กับ การแยกตัวประกอบใช่ป่ะ ซึ่งการแยกตัวประกอบมันก็ยากหน่อยคือเราข้อนี้ต้อง แยกพจน์เพื่อจับคู่ดึงตัวร่วมเนาะ มันก็อยู่ที่ว่าข้อนี้เราจะฝันได้หรือเปล่าเราจะคิดได้ไหมว่าต้องต้องดึงตัวไหนถ้าสมมติคิดไม่ได้ก็ค่อยๆดึงไปทีละตัว จับคู่ตัวเล็กๆก่อนไม่ต้องไปจับคู่ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ถูกป่ะครับ อืมเนาะเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบสี่สิบสี่ ตรงกับช้อยในข้อที่ สี่นั่นเอง